หาดปากเมงคึกคัก นักวิ่งนับพันวิ่งรักโลกโอโซนรักเรารณรงค์ลดโลกร้อน ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ท่าเทียบเรือหาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นายสุภกิจ บุญสิริ รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นประธานเปิด และนายมานะเทือกสุบรรณ นายอำเภอสิเกากล่าวรายงาน ในกิจกรรมเดินวิ่งวิ่งรักโลกโอโซนรักเรารณรงค์สร้างความตระหนักรับรู้ถึงความสำคัญของชั้นบรรยากาศโอโซน เพื่อปกป้องโลกจากรังสีอัลตราไวโอเลตและกระตุ้นการรับรู้ถึงปัญหาโอโซน โดยก่อนปล่อยตัวนักกีฬาได้มีการวอร์มร่างกายก่อนวิ่ง จากนั้นนายสุภกิจบุญสิริ รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้กดปุ่มแตรลมที่แท่นพิธีเปิด เพื่อปล่อยตัวนักวิ่งจำนวน 1,000 คน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน ซึ่งการวิ่งเป็นการวิ่งมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร และฟันรัน 5 กิโลเมตร โดยจุดสตาร์ทออกจากท่าเทียบเรือปากเมง เลียบเส้นทางชายหาดมองดูทิวทัศน์สัมผัสแสงแรกยามเช้าที่หาดปากเมง ในระยะทาง 5 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร และวิ่งกลับมาอย่างจุดเส้นชัยที่ปล่อยตัว โดยผู้ที่เข้าเส้นชัยจะได้รับรางวัล ซึ่งมีรายการรางวัล วิ่งฟันรัน 12 รางวัล ชาย 6 รางวัล หญิง 6 รางวัล มินิมาราธอน 10 กิโลเมตร 30 รางวัล 5 รุ่น ชาย 3 รางวัล หญิง 3 รางวัล ทั้งนี้กิจกรรม Walk and Run for Ozone จะจัดกิจกรรมไปอย่าง 4 จังหวัด กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยครั้งที่ 1 วันนี้ 7 ตุลาคม 2566 ที่ท่าเทียบเรือหาดปากเมงจังหวัดตรัง ครั้งที่ 2 วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 3 วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ที่ปางช้างแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 4 วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 ที่กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับโอโซน ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้ที่จะช่วยส่งเสริมการลด และเลิกใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอน และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนอีกด้วย
ด้วยนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ใช่ค่ะ
2 1 เริ่มเลยครับ
แล้วกลับมาเจอกันที่เส้นชัยนะคะ
และเราเจอกันที่เส้นชัยนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอสิเกานะครับท่านมานะเทพสุวรรณเป็นอย่างสูงครับท่านดรวนิดาพันธ์สะอาดนะครับท่านรองอธิบดีกรมการอุตสาหกรรมและท่านกำนันตำบลไม้ป่านะครับท่านวินัยนะครับวินัยแก้วด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และเราเจอกันที่เส้นชัยนะครับทุกท่านนะครับ
ขอให้มีความ และสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะของหาดปากเมงของเรานะคะ
ครับเรียนเชิญนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเรา เปิดการวิ่งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดินวิ่ง Walk and Run for Ozone and Run ครับ
ค่ะ นะคะและนี่ก็คือช่วงการปล่อยตัวทั้งสองระยะค่ะนะคะนักวิ่งทุกท่านอย่าลืมนะคะวิ่งกันอย่างระมัดระวังและวิ่งทางเส้นทางด้านซ้ายเท่านั้นนะคะ
เส้นทางด้านซ้ายนะครับ
Trangstory รายงาน